อันนี้คืออาหารปลา ใบไม้ ดอกไม้ เหลืองๆ
じゃあこれは肩や。
บาซา入れて
แปลว่าเทพรวดลงไปเลยค่ะ
なんで野菜食べんの？
ไปถามปลาดูค่ะลูก และจักก้าไฟฟ้าอันนี้ก็คือพาหนะในการนำพาเราไปถึง blue lagoon นั่นเอง ระยะทางไม่ใกล้ไม่ไกล 7 กิโลหน่อยๆ โอ้ย สบาย
橋渡ってるよ、今。すげえ、ママバイクこいでる。やばい。この道無理死ぬ。
昼間暑。
ね、石さん撮ってる？撮ってる。バイバイ。撮ってるわ。めっちゃ撮ってる。右も左も撮ってる。
ชมวิวรับวิตามินดีไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องกลัวจะถึง มันร้อนมากๆ ทำถูกแล้วลูกเล่นน้ำตรงเนี้ย
着いた？
อ้าว ที่นี่ก็มีผีเสื้อให้ดูอ่ะ แล้วเราไปดูที่แก่งกระจานเพื่อ
これスローモーションで撮った？なぜこの魚たちが緑色なのか。それは葉っぱを食べているから。
スタートは
じゃあバッサッといくで。
何やってんねん。うん、喉詰まる。やめて。
นางถามว่าปลากินมะม่วงได้ไหม แบ่งให้ชิ้นเล็กๆไม่น่าเป็นไรหรอก ติดคอแหละ
おいなあ。はい。
ชอบใจพี่สาวคนนี้มาก นางเป็นใครมาหัวเราะผวนฉันทำไม ที่เห็นสั่นหงึกๆนี่คือไม่ได้แกล้งนะ หนาวจริงๆ น้ำในสระนี่คือมันเย็นมาก เหมือนเล่นในบ่อน้ำแข็งอะ